ไงห้ามห้ามอุ้มตลอดเลยครับ
ผมใช้กรอบไป
สตอรี่
ผมใช้กรอบไปแค่ตัวเดียวเองอะ
ผมไม่ได้ใช้เลย ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้เพนด้วย
ใช้ไปอย่างละหนึ่ง
เมื่อกี้ตีริมดอยไปนู้นริมดอยจะตายแล้ว
ขวดหนึ่ง
ผมใช้ เอ ดี ไปอันนึงอะ
ผม เดี๋ยวผม
ไป
ไปนับศพกันนะ
ชุบใคร นะ
แล้วสี
ตีโดนริมดอยไปมองหาเจ๊
สีขาวเขาไม่เข้ามาเล่น airdrop เหรอ
เขาเขามีน้อยมั้งเขาคิดเขาเห็นเราเยอะเขาก็ไม่มาแล้ว
โอ้ยพี่กี้แค ท
เขาเขามากี่ครั้งเขาเจอเราเยอะตลอดไงเขาก็เลยไม่มาละถ้าเขาไม่เยอะจริงเขาไม่มาหรอก
อืม
ตอนคำมีสิบห้าคนพี่
อย่าเล่นเปลืองของ
เฮ้ยแทงเจ๊เหรอเอาเพนมาสองอันเลย
ไม่ได้เล่นนานเนี่ยมือไม้สั่นเหมือนกันนะ
เออดีมาก ดีมาก
ตัวจะไปเสกคาถาอยู่ดิ
ใช่ผมอาควาดาเคดาวฟ้าอยู่
อ้าว
ไอ้แค่มันแทงเล่นกันวะ เอ๊ะ
เฮ้ยใครบ่นเลยวะ
อย่าเลื้อนดิพี่
ใครบ่นเลยวะ
บอสสั่งอะไรกินบ้าง
เออเออ
บอสใครอ่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเออเหร
บอสมึงอ่ะพี่ บอสมึงอ่ะพี่
บอสอะไรอ่ะบอสอะไร
บอสมึงอะพี่
คุณบอสจัดการเลย
อย่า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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อย่าสนดิ
เฮ้ยพ่อด่าแล้วเฮ้ยพ่อด่าแล้วเฮ้ย
ตายพูดได้ด้วยเหรอวะตายพูดได้ด้วยเหรอ
เมื่อเมื่อกี้ใครพูดวะ
ใครไปยอมรับเขา
เมื่อเมื่อกี้ใครพูด
ขยะตรงนู้นอะ
ไอ้เหี้ยใครพูดวะ
ใช่เหรอพี่
เดินหาหาเดินถามดิมันมันมีตัวพูดอยู่เมื่อกี้
ใครพูด
อย่าตีหนู
พูดอะไรอ่ะ มันมันพูดว่าอะไร
เจ๊ตีหนูทำไมเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้มันมีคนพูดรีบเก็บไปเหี้ยอะไรกันสักอย่างนี่แหละผมได้ยินไม่ชัด
บอกว่า
เสียงวอลระดัง
รีบเก็บไปดิเฮียคุยวอลอยู่นั่นแหละ
โอ้ยอย่างนั้นปล่อยไปเลยรอสองนาทีรออีกห้านาทีอะพี่ค่อยเก็บอันสุดท้าย
ไอ้เหี้ยกูก็เก็บอยู่ปะวะ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้แม่งพูดพี่
ใครพูดวะเมื่อกี้พวกปันใช่ปะ
ที่ผมชาวติ้งแล้วผมพูดไม่ทันเนี่ย
พูดว่า พูดว่า
เก็บหน่อยดิพูดวอลอยู่นั่นน่ะเขาบอกอะถูกป่ะพี่
ไอ้เหี้ยมันสองนาทีมึงมึงเคยเก็บ airdrop ปะแก๊งมึงอะไอ้สัตว์
มันไม่เคยอ้าว
ไปแจ้งได้ไหมครับ อันนี้สามารถแจ้งได้